เฟิร์บเนี่ยเนาะ มา
ทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อมาแล้ว
มาอย่าง
เดี๋ยวอันนี้มันเสียนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้เนาะ จารย์สุขไทโส้เนาะมาไลฟ์สดพูดคุยทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังเลิกงานยามเย็นนะครับวันอาทิตย์ ของใครหลายคนเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมแต่จารย์สุขไม่ได้หยุดนะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้หยุดเนาะไปทำงานเนาะ อืม
มื้อนี้มีเมนูหยัง
อ๋อลืมไปนะครับผม
นึกว่าอยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้โอ้
อืม อ่ะสวัสดีนะเด็กเอ
สวัสดีค่ะ
อเชฟ นุกรนะครับผม
<laughs> พ่อแนะนำขอยกับบ่นี่เด้
แม่เพรวาย Channel เนาะคือช่อง YouTube นะครับเขามีช่อง YouTube ด้วยนะครับผม นึ่งปลานะครับผมเป็น
หนึ่งปลาโต
ปลานิลเนาะ
พอดีเนาะอืม
อืมปลานิลเดี๋ยวนึ่งปลา นึ่งปลาลวกผักจิ้มแจ่ว
พอเขามีแจวแล้วพี่น้อง
นี่ แจ่วปลาร้านะครับแจ่วปลาร้าสูตรเด็ดนี่แจ่วเป็นพี่น้อง
แจวสูตรเด็ดแล้ว
แจ่วปลาร้าสูตรเด็ด นะครับผม เดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะนึ่งปลาลวกผักจิ้มแจ่วนะครับ
แม่นจ้า
นี่อะไรเนี่ย
ผักผักที่เรากินกับ
น้องไม่ผัก เนาะ
ตำซั่วไง
อ๋อ ผัก
เสร็จสับเรียบร้อย
นึ่งปลาลวกผักจิ้มแจ่วนะครับวันนี้เมนูเนาะ เป็นเมนูแบบ ง่ายๆแซ่บๆ
อันนี้ต้องปรุง
มาปรุง
ใช่จ้ะ
ปรุงในนี้
แมนเครื่องเคียง
อื มถาด
ใส่ลงไป
ถาดนี้จะทิ้ง ทิ้งไม่ได้นะครับถาดตัวนี้
ทิ้งไม่ได้
อืม
เสกซะ มันปั่นเลย
อืม
ทานนี่คือปั่นเนาะ
ถาดแจ้งเกิดเหรอ
แมน
อืม อืม สวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมในเด็หมักปลานึ่งก่อนเนาะ
ปรุงรสจ้ะพี่น้อง
น้ำมันหอย
อืม ใส่พอประมาณ
ใส่ทุกอย่างอย่างละหน่อยเนาะ ไม่หมัก นึ่งปลาลูกผักจิ้มแจ่วนะครับผมนั่ง
ใส่พอแบบ
หลังจากเราไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วเนาะ
แมนจ้า
ไม่ได้ไลฟ์สด โอ้เป็นจะเข้าเดือนแล้วมั้งครับผม อาจารย์สุขไม่ได้ไลฟ์สด สวัสดีทั้งสามท่านครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เกลือ สวัสดีค่ะใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง
อืม
เซฟกระทะด่าง
แฟนที่ทำอาหารเก่งมากเลยค่ะ
บ่ไหม
อ๋อแฟนทำอาหารเก่งมากเลยขอบคุณครับอืมอืม
ขอบคุณค่ะ
ทำกับข้าวเมนูเย็นเนาะหลังจากเรา ว่างกันวัน
ใส่ ผงนัวด้วยเนาะ
รสดี
ใช
นะครับอืมใส่รสดี
่ ใส่รสดีลงไปเลย แล้วก็มักไว้เนาะ
โอ้ หมักไปก่อนสักสิบห้านาที
นี่
ให้มันเข้าเนื้อ
ให้มันนัว
เนาะให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะ อ๋อไอ้ที่เราตำมันก็มีข่าตะไคร้เหรอ
ใช่
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้ใส่พริกไทยไหม
อืม
ไม่ได้ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเนาะ
แม่นจ้า
อืม ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม
คลุกเคล้าไปเข้ากันนะ นี่
เดี๋ยว เราก็จะหมักแล้วก็เตรียมนึ่งเนาะ เตรียมนึ่งกินข้าวเมนูเมื่อเย็นโอ้
จ้า
ปลาเน้นเหมือนเดิม <laughs> เมนูปลา
<laughs>
<laughs> ไม่นึ่งปลาก็เผาปลาเผาสองรายการ <laughs>
เป็นวันอาทิตย์ที่แบบ
นึ่งปลา
เงียบ
เงียบเงียบแต่เราแต่เขาไม่เงียบ
<laughs>
<laughs> นะครับผม
ยัดลงไปจ้ะพี่น้อง เอายัด
มาคุยมาคุยกันได้นะครับผมเนาะมาคุยเล่นคุยหัวกันได้เนาะ
นี่จ้า
มาคุยเล่น
เสร็จสับเรียบร้อยนี่จะเป็นว่าละ
คุยเล่นทักทายกันได้นะครับ ก็เป็น วันหยุดพักผ่อนเนาะวันนี้ นะครับผม
อันนี้คือหมักไว้ก่อนเนาะ
อืม หมักไว้ก่อนเรามีไอ้เจลน้ำจิ้มนะครับไอ้เจลปลาร้าเนาะ
เนียน
เป็นปลาร้าบองเหรอ
ปลาร้าปลาร้า
อ๋อเจลน้ำพริกปลาร้า
อืม
อืม
อันนี้ สูตรส่งนอกเลยนะ
เนาะ น้ำพริกปลาร้ากินกินกับข้าวเหนียวเนาะ
จ้า
ทอดเนื้อทอดหมูทอดปูทอดปลานะครับ กินกับไอ้แจ่วปลาร้านี่ได้นะครับแล้วก็ผักลวกเนาะ อร่อยครับก็ทำก็ทำไว้ขาย เขาแบ่งมาให้เนาะ แซ่บ เออ และและและอันนี้คือสูตรการ เก็บตะไคร้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
การเก็บตะไคร้ไว้ให้ให้นานนะครับผมเนี่ย
อันนี้ซื้อซื้อแบบมาจากสวนเนาะพี่น้อง
อ๋อเราซื้อมาเป็นกอเนาะ
แม่
เราก็มาแช่น้ำไว้นะครับผม
อันนี้น่าจะเป็น เกือบ
หลายวันแล้วเป็น
เกือบสิบกว่าวันแล้ว
สิบวันแล้วเหรอ
ใช่
นี่เราซื้อมา
จนหามันเกิดสิพี่น้อง
ซื้อมาแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะครับผมมันจะ เก็บไว้กินได้นานเนาะ
ถ้าแช่ตู้เย็นมันก็แป๊บเดียวเนาะ
มันเหี่ยว
แม่น แป๊บเดียว
แช่ตู้ ตู้เย็นมันก็เหี่ยวเนาะเรากิน เรากินทำกับข้าวแค่ครั้งสองครั้งมันก็เหลือเนาะ เราก็มา แช่น้ำไว้นะครับผม มารอเมนูนึ่งปลาด้วยกันนะครับผมนี่ กินกับข้าวเหนียวเนาะ
นี่ผักนึ่งเนาะ
ผัก อืมแต่จะมีผัก
ผักไว้นึ่ง
ข้าวเหนียวได้แล้วเหรอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวได้แล้ว
อืม
บอก
ข้าวเหนียวได้แล้ว
จวดจวดผู้เดียวโหลดเหมือนรู้สึกแบบอิ่มเนาะ
เนาะ
กินตำซั่วเพิ่งจะจักโมง
สี่โมง
เออ
กินขนมเออ ขนมจีนเนาะตำข้าวปุ้น ประมาณสี่โมงแล้วก็เดี๋ยวสักพัก ก่อนแล้วก็ นึ่งปลานะครับผม ปลาเราก็ หมักไว้ประมาณสิบห้านาที ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ ผักที่เราจะนึ่ง ผัก กวางตุ้งเหรอเขาเรียก
แมน
ผักกวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งนะครับผม กวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำ
กะหล่ำ
ไม่ไม่ใช่กะหล่ำผักกาดนะ
ผักกาด
ผักกาดเด้อพี่น้องนะสดที่ก็เหมือนกะหล่ำครับผม อืม เดี๋ยวให้ แม่เพวาย Channel โชว์ฝีมือวันนี้
นี่
เปลี่ยนกันโชว์ฝีมือนะครับผม
เสร็จสับ
อืมระวังระวังระวัง ระวังมือระวังมือ ระวังผัก
อันนี้ชะอมก็มีนะจะลวกไหม
ลวกลวก ชะอม นึ่งใส่กันเลย
หลังจาก
เนาะชะอม
อันนี้หน่อไม้
หน่อไม้ดองชะอมด้วย อืม
ไว้ลวก
ไปลวกไอ้นึ่งใส่กันเลย
แม่น
เดี๋ยวให้ปลาเราสุกแล้วค่อยเอาผัก ใส่ไปเนาะครับผม
ก่อนอื่นเราก็เตรียมหม้อไว้ก่อนเนาะ
อืม ได้เลยจัดไปเลยครับ อืม
หม้อบ้านนี้ใหญ่เด้อจ้ะ
อืมตั้งเตา
ตั้งเตาไว้ก่อน
ตั้งเตาไว้ก่อน ให้น้ำให้ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม
แมนอันนี้เฮาต้องล้างทุกครั้งเนาะเพราะว่าครัวเฮาอยู่ข้างนอก
อืม
มาลงมาแรงเยอะแยะจ้ะพี่น้องแล้วก็ฝุ่น
ฝุ่น ฝุ่นแมลง ใช่ต้องล้างแหละต้องทำความสะอาดไว้
อย่างนี้เลย
อืม
ง่ายๆ
เมนูง่าย ง่ายๆอร่อยๆเนาะ
อืม
กินปลามีประโยชน์ครับผมเพราะว่ามันเรา ปลาก็มีประโยชน์อยู่แล้วแล้วก็ ลวกไอ้ผักอีกเนาะนึ่งผักอีกนะครับผม กิน นึ่งผักจิ้มแจ่ว อืม
อ้าวลืม อันนี้
เนาะ เป็นไงบ้างเนาะเพื่อนๆได้เมนูกับข้าวอะไรกินกันเนาะ ได้เมนูกับข้าวอะไรกินกันครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ วันอาทิตย์ก็โอ้โห เหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ทำงานเนาะ ที่ใครที่ไม่ได้พักผ่อนก็เหนื่อยนะ วันอาทิตย์วันหนึ่งไม่พักผ่อนบางทีจนล้าเนาะ แล้วล้า เมื่อยครับ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ จะได้มีแรงสู้งานใหม่เนาะ เอาอะไรครับ
หาผ้า ผ้าอยู่ข้างในบ้าน
ข้านั่งไง
ผ้าเราหมดแล้ว
อืม ทำกับข้าวกับปลา อ๋อทำไมมันขึ้นเนี่ยเหรียญตรงนี้เนาะ จะอันนั้นมันจะขึ้นเนาะ มันเป็นแชทเหรอ Super Chat เหรอ
น่าจะใช่
อ๋อ
ที่ให้ซื้อให้หรือเปล่า
อ๋อเป็นแชทอ๋อ
แบบรายเดือนรายอะไรเงี้ย
เนาะ พอดีมันเด้งขึ้นมันแนะนำให้ไลฟ์สดหน่อยยืนยันตัวตนเพราะว่า ก็เลยไลฟ์นะนะ
ก็เลยต้องยืนยันเนาะ
อืม ต้องเที่ยวไลฟ์สด เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนานเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนปิดกั้นนะครับผมเดี๋ยว YouTube เขาจะปิดกั้นบ่ให้สร้างไร่ได้เดี๋ยวมันจะ ลำบากเนาะ อืม เดี๋ยวจัดสุกจุดยากันยุงก่อน จุดยา จุดยากันยุงก่อน ยุงเยอะครับผม อยู่ข้างนอกเนาะ นอกบ้าน ยุงก็จะเยอะๆหน่อย
วันนี้ไม่ค่อยลมเลย
แต่อากาศเย็นเลยครับผม อากาศเย็นแล้วอยู่จังหวัดไหนกันบ้างเนาะเริ่มหนาวยังครับผม เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างเนาะเริ่มหนาวยังแต่อยู่กรุงเทพเนาะอากาศเริ่มเย็นๆแล้วเนาะ รู้สึกเลยครับเพราะว่าตอนเช้ากับตอนเย็น ตอนเย็นตอนแรงเนี่ยอากาศมัน มันเริ่มเย็นๆอะรู้สึกได้เลยอะ
ไอ้
อากาศ อะไรนะ
หมักไว้ก่อนไหมหรือยังไง
อะไร
กับไฟ
เอาเข้าไฟกัน เนี่ยมันมีสีเหลืองอีกตัวหนึ่ง
ของแม่หมดแล้ว
ว่าไง
เอาละ
หมักไว้ก่อนนะ
หมักไว้ก่อนก็ได้นะ
ก็ต้มน้ำไว้ก่อนต้มน้ำให้มันเดือด
ไม่ต้องรีบนะ
ก็ต้มน้ำให้มันเดือด เออ เรานึ่งสุกเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้ เดี๋ยวมันมืด เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมืด เรานึ่งสุก ทิ้งไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เมื่อ
เบื้องหลัง
เมื่อวาน
เบื้องหลังไม่ถ่าย
นะบอกเขาเบื้องหลังมันรกรุงรังเนาะเราไม่อยากถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชม
คือ
ไม่อยากถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะมันรกรุงรังพอด
เออแม่นเบื้องหลังคือหลอดไฟหลายค่ะ
อ๋อหลอดไฟอ๋อ
ให้ถ่ายดูหลอดไฟ
ก็ติดหลายเถอะ
เอา
มันก็ติดหลายเถอะ
กองถ่ายทำด้วยเนี่ย
เนาะ ครับละ
เดี๋ยวได้มาอีกสิติด
ค่าไฟอะไรเนาะ ติดหลายกับค่าไฟนะ สวัสดีทั้งสามท่านครับผมที่เข้ามารับชมเนาะอืมเพิ่นก็มาเบิ้งให้
สวัสดีค่ะ
มาเบิ้งให้มาชมให้เนาะ ถ้านึ่งปลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมากิน
หนึ่งปลาแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
แม่นมากินหนึ่งปลาน้ำกัน
ขั้นเวลาก็กินเป๊ปซี่เราไปก่อน
กินเป๊ปซี่ไปก่อน ขั้นเวลาไปก่อน
พ่อร้อนไหมพ่อไม่น่าจะร้อน
หนาวอากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวคุยกับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเพื่อนกัน ที่เพื่อนเข้ามารับชม อืม ยุงเริ่มออกมาอาละวาดไปครับผม ค่ำมาเริ่มมืดมายุงก็เริ่มออกมาแล้วอ้าว ทำอะไรกินคะอืม นึ่งปลาครับผม เมนูนึ่งปลาเด้อพี่ พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับผม
ก็จะถามยาย่อนยายุ่นกระทุนเลย
เมนูหนึ่งปลาครับปลานิ่นครับอืม
เหมือน อย่าเหมือนอาจารย์ตื่นทำนะ
อืม หนึ่งปลานิ่นเนาะ กินกับเจียวปลาแดกปลาร้าเนี่ยแหละครับผมแบบง่ายๆนี่แหละ เอาแบบเมนูง่ายๆ กิน เมนูมื้อเย็นเนาะ
หน้านี้จะเป็นหน้าที่แบบว่าเขาเขาแห่กฐินเนาะ
งานกฐินครับผม
กฐินงานกฐินเยอะมากอยากไปพี่น้อง
ช่วงนี้จะเป็นงานกฐิน เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเลยงานไปงานกฐิน
เห็นเขาเจ้าลงก็อยากไป อยากไปนะ
ไปงานกฐินไปทำบุญกัน ต่างจังหวัดเนาะเราทำบุญงานกฐิน
เราก็ไม่ได้สะดวกเนาะอยู่เฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะ
ออกพรรษา
เฮ็ดงานอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง
งานกฐิน แบตจะหมดนะ
ใช่
เนี่ยเครื่องนี้
ห้าสิบ ห้าสิบสอง
อ๋อยังอยู่ เครื่องนี้อีก
ว่าจะไปล้างเอ่อเขาเรียกอะไร
เยอะ
อันนี้
เคส
ไม่ล้าง
โทรศัพท์
ไวรัสมันเข้าเยอะ
เนาะ
อืม
อืมล้างเครื่องใหม่
มันมันชอบดับเอง
อืม ล้างเครื่องใหม่ก็ได้เนาะ
แล้วก็เวลาโทรไลน์โทรอะไร
จะดับปุ๊บเลย
แม่น
อ๋อ
งูโทรหาจนอยากให้
อ๋อ
พี่น้อง
เจอปัญหาโทรศัพท์เครื่องดับเอ้าเอ้าเอ้า
เจอปัญ เจอปัญหาแบบนี้มันก็สิแบบ
เตือน ได้หนึ่งปลา
มันบ่สบายใจเนาะ
ว่าจะทานหนึ่งปลา
แม่
อ่า
ว่าบ่ ถ้าปัญหาแบบโทรศัพท์เฮาน่ะ
อืม
มีปัญหามันสิบ่สบายใจ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คนเฮามันอยู่นำโทรศัพท์
มันเป็น มันเป็นมันจากได้เครื่องใหม่ป่ะ
<laughs> มันบ่ได้อยู่นำกับกับทีวีหรืออิหยังเดะ อีหลีมันอยู่นำโทรศัพท์
มันเป็นมาจากได้เครื่องใหม่ป่ะ
ยิ่งแบบว่า เน็ตบ่มีเอา
อ่า
ฮ้นแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้น
เน็ตบ่มีอยู่บ่ได้เนาะคุมื้อนี้
<laughs> สมัยนี้
อืม สมัยนี้ทุกวันนี้เนาะแม้แต่เด็กน้องเด็กเด็กน้อยเนาะถ้าไม่มีเน็ตไม่มีโทรศัพท์อยู่ไม่ได้เลยพี่น้องเนาะ ขนาดตัวเล็กๆก็เล่นโทรศัพท์เนาะ ต้องเติมเน็ตเติมอะไรให้ทุกวันนี้ หลายอย่างนะครับผมค่าครองชีพก็ สูงเนาะ
แม่นจ้ะ
เด็กน้องเด็กน้อยไปโรงเรียนในจะค่าโทรศัพท์อีกโอ้ถือว่า
ของของแม่แพ่ว่าของแม่แพ่ว่าก็สามร้อย
หนักเลยนะ อืม อืม
ของแพ่ว่าก็สามร้อยน้ำตาลก็อีกสามร้อย
อืม
พี่น้อง
แต่ว่าค่าโทรศัพท์ก็เกือบพันละ เนาะ ค่าโทรศัพท์เกือบพันแล้ว
คือเว้าก็เว้านะไปอยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก เราต้องทำงาน
ดิ ต้องทำงานถ้าไปอยู่บ้านก็ไม่มีเงินเติมเน็ตอ่ะ <coughs> ถ้าไปบ้านไม่มีเงินเติมเน็ตอ่ะพี่น้อง
แม่น พ่อจุดยาแล้วบ่
จุดเลยครับ
อ๋อ
จุดแล้วแต่ยุงมันบยาน
พ่อก็ไลฟ์สดขายรองเท้าไป
หืม รองเท้าไหน
<laughs> รองเท้ามือสอง
อ๋อเอาไว้ให้ลูกเอาไว้ให้ เอาไว้ให้ลูกเนาะ
มีใครสนใจบ้าง
อืมเราได้ขายเลยครับเอาไว้ให้ลูกใส่ อืม ก็แม่น้ำเดือดแล้วป่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูค่ะ
พอแล้วป่ะ ได้ที่แล้วป่ะ
พี่แป๊นได้เห็นยังกิน อ๋อ ใกล้เดือดแล้ว
ไอเดือดแล้วจะให้น้ำเดือดค่อยเอาปลาใส่เนาะ ปลาใส่ หนึ่งปลา นะครับ รับชมหยุดใสนะครับผมเม่นมาบอกกันนะครับ อากาศหนาวไป อยู่บ้านหนาวยังครับผม แต่อยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนาะอากาศเย็นหนาวนี่โอ้โหอาบน้ำลำบากเลยครับผม ต้องรีบอาบนะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันเนาะตรงนี้อยู่บ้านนะครับ เกี่ยวข้าวดอข้าวงัน เกี่ยวข้าวงัน เพราะว่าเขางันเนาะ เกี่ยวเขางันกัน เขาดอกับเกี่ยวขายกันหมดแล้ว <laughs> ลอยกระทงเดือนนี่บ่
ใช่
เดี๋ยวจะเขาลอยกระทงเลยเนาะ
ไปบ่ล่ะ
ลอยกระทงจักแล้วเดี๋ยวยังเบิ่งกันอีกทีนึง
ไปบ่
ลอยกระทง
ตรงที่เคยไปแต่ก่อนนะเชื่อมากก็อยู่หันละ
เขาก็จัดงานเนี่ยมีจัดงาน
ถ้าบ่ต้องไปไกลตรงนี้เห็นเด็กคลองอยู่นี่
อืม นี่ก็ลอยกระทงกันแล้วนะครับผม ลอยกระทง
เขาบอกว่าตรงบ่อปลาตรงเนี้ยที่เขาให้ตกปลานะเขาก็ให้ลอย
ลอยได้เหรอ
ลอยทุกปี
อ๋อ เก็บค่าเข้าไหม
ไม่
อ๋อ
มันเป็นร้านนะ
อ่ะไม่ไม่เก็บค่าเข้ากระทง
มันเป็นร้านอาหารนะ
พวกกระทงพวกเศษพวกอะไรโดนบ่อเขาเขา
เขา เขาก็เหมือนแบบเรียกไงเรียกลูกค้า
อืม ลูกค้านั่งไปกินข้าว
อืม
กินข้าวกินอะไรด้วย
พ่อเห็นไหมมันมีแพะมีแกะด้วยนะ
ครับ
เออเขาเอามาเลี้ยงเต็ม
อืม เรียกลูกค้าเนาะ
แมน
มันก็เปิดร้านกับข้าว
มันเป็นแบบ
ร้านข้าวร้านอาหารอืม
เออร้านกับข้าวร้านอาหารที่อยู่ตามบ่อบึงเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นตะดังอยู่เด้
เดี๋ยวซื้อเลขกันเดี๋ยวไปนั่ง
<laughs>
<laughs> ซื้อเลขกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปนั่งกันครับผม อืม
ตอนนี้นั่งริมทางรถไฟไปก่อน
อืมเดี๋ยวนี้นั่งทางรถไฟไปก่อนนะครับ
อ่า วันดีคืนดีก็ไปกินลาบเป็ดเนาะ
อืม เดี๋ยวจุดไหน
มันมี ลาบเป็ดเฮาปลาบมันดี
อ๋อ ครับเป็นทางรถไฟ
คุณ
นะครับ
สินค้ามือสองไลน์มาถาม
อืม สินค้ามือสองรองเท้าเสื้อผ้า มีเสื้อผ้ารองเท้ามือสองอืม
บอมีจ้า
ใครยายแมวเหรอ
โมเมน
อืม
คุณละฟังทั้งหมด
อืม บอกว่าเอาปลาใส่หรอเปล่า
เอาเอา
อืมเอาปลาใส่ได้
อันนี้มันจะชื้นไหมเดี๋ยวถ้าตรงนี้ชื้นก็มีปัญหานะเขาบอก
อืม
เราชอบตั้งแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นี่มันจะชื้น
เดี๋ยวเพิ่นเอาปลาใส่กันครับผม ปิดเตาละ
โอ้ควันกวนๆล่ะพี่น้อง
ฟึบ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 อื
ควันกวนๆเนาะ
มเป็น
ปลาใส่ได้เนาะ
ปลาใส่แล้ว อืม เป็นปลา หมักไว้ประมาณ สิบห้านาทีได้อยู่
อืม
ประมาณสิบห้านาทีได้
อันนี้เราแบบให้มันเละๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาสุกก่อนค่อยใส่มันเป็นผัก นั่นเลย
เดี๋ยวให้มันเละๆก่อนค่อยใส่
อืม ใช่ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรา
แต่บางคนมากินแบบเละๆนะ คือต้มให้มันสุกไปเลยอะไรเงี้ย
นี่เฟิบ รอก่อนนะครับผมรอกิน ข้าวเมนูมื้อเย็นกับจานสุกเนาะ นึ่งปลาลูกนึ่งปลานึ่งแล้วก็นึ่งผัก แจ่วปลาร้า เมนู นะฮะ
แจ่วปลาร้าอร่อยจริงๆ
อืม อร่อยจริงอร่อยจังบ่
ใช่
อืม ตั้งมองใดก็บ่คักเนาะ
ตัวมันชื้นไง
ตั้งมองใดก็บ่คักพี่น้อง เดี๋ยวโทรศัพท์เพิ่นก็จะล่น ได้เมนูหยังกับข้าวแลงเนาะพี่น้อง ได้เมนูหยังเด็ดๆมามาอวดกันแน่ครับผม
ดูดิพูดถึงอ่ะน่าซื้อนะ
<laughs> เอาไปปัก เอาไปปัก
อืม
อืมออกหักแล้ว
นะ
อืม เอาไปปักขึ้นง่ายขึ้นอย่างในตะไคร้
ถ้าเรานี่นะ
อืมถ้ามีที่ปักไว้
มีที่มีทาง เออว่าแล้ว
ปักไว้ ปลูกตะไคร้ขายพ่อ
ปู ปูสิแบ่งตอนไหนวะ <laughs> สิไปปลูกตะไคร้
ปักตะไคร้ ขายตะไคร้พ่อ
เจ้าก็สิว่าสิปลูกแต่ตะไคร้นะบ่
อืม ปลูกตะไคร้ขายปลูกมะกล้วยมันน่ะละ อืม อืม
ความฝันเนาะ
อืม
ทุกคนเป็นคือกันเบิด อยากไปอยู่บ้านเฮา
อืม
อยากไปเฮ็ดบ้านโคกหนองนา แต่ติดคำว่าขี้คร้านนี่ล่ะ
เส มันต้องมีปัจจัย
ปัจจัยนะ
อืม
อยู่เอาแปลกว่าอยู่กรุงเทพนี่ตื่น เช้าได้ แต่กลับไปอยู่บ้าน
อืม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่าจนได้ปลุก
อืม
ย่าจนทำท่าเดิน ไล่เป็ดไล่ไก่พุ่นละพี่น้อง
อืม ซะซะซะเหรอ
เออ แต่ถามว่าขอยลุกหนึ่งเขาบ่ทันเพิ่นจักเทื่อ
ซะ อืม
เพราะหยังเราตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง ก่อนว่าสิฟ้าวหนึ่งไปใส่จังซี่นะ แต่ตื่นขึ้นมานี่คือแล้วแล้ว
อืม
เสร็จสรรพเรียบร้อยย่าหนึ่งเขาเรียบร้อย
อืมเยี่ยมเลย ดีมากเลย
ตื่นบ่ทันเพิ่นจักเทื่อ
ดีมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ดีมากเลย ยู เอส ยู เอส เอส ศูนย์อืมเป็น ยู เอส เอส ศูนย์อืม
มันเป็นเหรียญวิ่งหรือเปล่า
เหรียญ
เหรียญวิ่งใช่ไหม
อืม
ให้ไลฟ์สดอะนะ
น่าจะเป็นเหรียญอืมไม่ไลฟ์สดแต่ก็มีคน
อืม
เหมือนซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ให้อย่างนี้เหรอ
อืมใช่เนาะ
โอนมาสิจะซื้อให้
อืมโอนอะไรอืม อืม
<laughs>
ไลฟ์สดยืนยันตัวตนก่อนนะครับผม หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดมานานเนาะ เพิ่นให้อัปเดตนะครับผม YouTube ให้อัปเดตว่าให้ไลฟ์สดยืนยันตัวตนเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตนานละ
แมน
อืม อืม
หึ
นี่ยัง อะไร
อันนี้คอยโลนบ่ มากระตุ่มคอยโลน
เออ เออมันก็ต้มทุนมาบนไปงมเงิน ข้างตะกร้านะ
สร้างว่ามันโลนอยู่ฟังมันโลนอยู่หันหน่วยหนึ่ง
เออ เออ
เมื่อนี้โลนวัดมือ
โอ้นึกวันมากันยังตกใจแบบ
<laughs> โลนวัดมือวันนี้
อืม
อะไรก็โลนไปตาผ่าก็โลนไป
ตกใจหมด อืม ตกใจหมดนึกวันมากันยังหล่น นึกว่าไผมายิงมากระทุนใส่ ยิงนากระติกใส่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
อืม จากมาที่จากชั่วโมงแล้ว อืม
ตรงไหนล่ะ
อ๋อผลเด้ ยี่สิบหกนาที
เออให้ดูแม่
เดี๋ยวก็ไล่ไปก่อนเนาะ อืม ไล่สดไปก่อนครับเนาะ
เอาสักครึ่งเหรอครึ่งชั่วโมงเหรอ
อืมมาถึงชั่วโมงก่อน ไล่สดคุยกับ พ่อแม่พี่น้องมันกัน
วันหยุด
วันหยุด พักผ่อน เป็น ปัญญาเราคนของครับ
อืม
อืม
แล้วก็เกษียณละ
อืม
เกษียณคนเฮาก็ต้องไปอยู่บ้านเนาะ
รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมากินหนึ่งปลาน้ำกันนะพี่น้อง กำลังหนึ่งอยู่ครับผมท่านได้สุกดอก <coughs> เดี๋ยวรอหนึ่งปลาสุกเรามากิน ข้าวนึ่งปลาน้ำกัน
ลูกหลานเรามาหัด
ลูกหลานมาแล้ว
เดี๋ยวจารย์สุขก็สิเกษียณคือกันละ <laughs> อยู่ให้ฮอดเกษียณเนี่ย
เกษียณ บ่ ก็สิโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ถามจารย์สุขเนาะ
อืม
เพิ่นอยู่ไอ้ อิหยังกับบริษัทเพิ่นเนี่ยอยู่ตั้งแต่แรกๆเนาะพี่น้องบ่เคยย้ายแม่ไผบ้านให้ย้ายจักเท่าใดลง
อืม อืม อืม
<laughs> นี่จารย์สุขนี่อยู่ตั้งแต่
เข้ามาก็อยู่เลยแล้ว
แม่น
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสแล้วก็บ่ออกไปไส
อืมออกไปที่ไหน
<laughs>
อืม
คือในชีวิตเราน่ะเฮ็ดงานอยู่ที่เดียวเลย บ่เคยย้ายไปไสบ่เคยสิย้ายสิว่าสิไปบริษัทอื่นเพิ่นบ่ไป
ย้ายไปกลับบ้านอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
แต่แม่แพรวานี่อยู่ลุย ไป
อืม
บ่คือประสบการณ์หลายบ่
อืม
โรงงานนั้นโรงงานนี้ไปฮู้จักเบิด
อืม
ย้ายหม้องปานกบพี่น้อง
ยี่สิบแปดนาที
ยุงก็หลาย
อืม บ่ค่อยมีหรอกมันอากาศมันเย็นละ
มันเหรอ
อืมอากาศเริ่มเย็นละ บ่ค่อยมีหลายชั้น เท่าไหร่เนาะ โอเคแล้วเนาะ จะ
เดี๋ยวจังมาถาเบิ่งตอนอันนี้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเบิ่งต้องกินอีกแค่นั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจะลงไว้ถ้า ถ้าได้ลงนะเนาะ ถ้าได้ลงนะครับผมถ้าบ่ได้ลงหรือบ่ได้ ไอ้ท้ายวิดีโอไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าพบเจอกันใหม่นะครับผม ไอ้ไลฟ์สดกับเดี๋ยวจารย์สุขก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม จารย์สุขกับแม่ไพวา ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ